สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของ ลิงค์ดูบอลครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับลิเวอร์พูล จัดหนักทุ่มสุดตัวเสนอสัญญารั้งเทรนต์อาร์โนลด์ในข่าวนี้ครับลิเวอร์พูลกำลังตกอยู่ในสถานการณ์น่าเสียวไส้ว่าอาจจะเสียอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ให้กับเรอัลมาดริดไปแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์เนื่องจากดาวเตะทีมชาติอังกฤษกำลังจะหมดสัญญาและยังไม่มีวี่แววว่าเขาจะประกาศฝากอนาคตเอาไว้กับสโมสรโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับหลังจากตลาดหน้าหนาวเปิดทำการราชันชุดขาวขอยื่นข้อเสนอ ยี่สิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ แปดร้อยแปดสิบ ล้านบาทขอซื้ออเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แล้วเนื่องจากกุนซือคาร์โลอันเชลอตติต้องการได้ฟูลแบ็กเลือดผู้ดีไปทดแทนดานี่กาบาเกาที่เจ็บยาวแต่หงส์ตอบปฏิเสธกระทั่งล่าสุดครับเมื่อ สี่ มกราคม เดอะมิเรอร์เผยว่าทีมดังแห่งเมอร์ซีไซด์ตัดสินใจเสนอเพิ่มค่าแรงให้อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เทียบเท่ากับทีมยักษ์จากลาลีกาพร้อมประเคนให้เขาสัปดาห์ละ สามแสน ปอนด์หรือว่าประมาณ สิบสามจุดสอง ล้านบาทภายใต้สัญญาระยะยาว ห้า ปีซึ่งจะทำให้เด็กปั้นของสโมสรมีรายได้เข้ากระเป๋าทั้งสิ้น เจ็ดสิบแปด ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ สามพันสี่ร้อยสามสิบสอง ล้านบาทครับขึ้นชั้นเป็นหนึ่งในนักเตะของพรีเมียร์ลีกที่มีรายได้มากที่สุดครับนอกจากแบ็คขวาวัย ยี่สิบหก ปีแล้วหงแดงพร้อมเสนอสัญญาให้ใหม่โมซาลาห์กับฟูจิลฟันไดค์สองคีแมนที่มีอายุเกิน สามสิบ ปีแล้วคนละ สอง ปีและหวังว่าทั้งคู่จะตอบตกลงแม้มีความเป็นไปได้เช่นกันว่าดาวยิงทีมชาติอียิปต์กับกองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์จะย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวทุกท่านคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้ครับผมจะไปอ่านคอมเมนต์หากรับชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเราก่อนจากกันไปนะครับขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอลดูบอลสดดูบอลฟรีครับตามมาได้แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ